เอ๊ะมึงพาไปไหนวะ
ผมพาไปอู่ช่างโก้เว้ย
ไปเลยไปเลย
อุ้ยยังแรงอ่ะ โอ้ แรงแรงขนาดหน้าอู่ยังแรงแล้วโอ้ธรรมดาที่ไหนอู่ช่างโก้เว้ย เนี่ยพี่อู่อยู่ไหนอะไม่เห็นตะป่า หายละอ๋ออยู่นู่น ไปไปต้องอู่
ตัวนี้จะเป็น โมเดิม
โมเดิม
โบเดิม modify แล้ว
ค่ะ
ครับซ้อมเมื่อคืนล่าสุด 201 เมตรวิ่งอยู่ 7.8 402 เมตรวิ่งอยู่ 12.4 พนักงานทั่วไปสามารถจับต้องได้อะไรเงี้ยครับ
พนักงานโรงงาน ราคาจับต้องได้
ออกมาก็มา remap แก้วาล์วอุด EGR เปลี่ยนกระป๋อง wastegate อะไรอย่างเงี้ยครับ
สเต็ปใช้งานอยู่แล้ว
ประมาณนั้น
นิ้วทำอะไรอ่ะ
รถก็เสียดิ เดินอยู่ข้างทางตอนเนี้ยมาเจอป้าย อู่ช่างโก้พอดี ก็เลยว่าจะเอารถเนี่ยแวะเข้ามาให้อู่ช่างโก้ดูแลหน่อย ไปดูกันว่าอู่ช่างโก้อยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่กันที่ สระน้ำบ้านเก่า
ใช่
สระน้ำบ้านเก่าตรง อะไรอะตรงนี้เลยอะตรงเข้าไปอะตรงเข้าไปก็จะเห็นเลยเนี่ยออกไปก็เจอสระน้ำเลย แล้วก็ขับตรงเข้ามาใช่ปะมานั่งรออยู่ ข้างทางเพื่อที่จะเอารถมาทำที่อู่ช่างโก้ เราไปดูกันว่าอู่อยู่ตรงไหน นี่ก็เดิน เลยจากป้ายเข้ามาหน่อยนะคะ เดินเลยมาหน่อยนี่เลย จะเจออู่ช่างโก้หุย ขับเข้ามาเห็น รถทำอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รถทำอยู่เยอะ โอ้ย เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของอู่กันก่อน ปะ นี่ไงน่าจะเจ้าของอู่สวัสดีค่ะ อู่ช่างโก้นะคะเดี๋ยวฝากไมค์หน่อยนะคะ มาวันนี้เราอยู่กับเจ้าของอู่ช่างโก้แล้วนะคะอมตะนครเฟส 7อยู่ตรง สระน้ำบ้านเก่านี่เลย
ครับ
เจ้าของแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมช่างโก้ชลบุรีนะครับ ครับ
<laughs> ช่างโก้ทำช่างโก้ที่อู่ทำอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเน้นๆเลยก็จะเป็นพวกอีซู
อีซู
1.9 อะไรพวกนี้ครับ
1.9 รถบ้านนะคะก็คือมี
รถบ้านครับ
remap แก้วาล์ว
ใช่ครับ
remap แก้วาล์วแล้วก็ทำอะไรอีกคะที่อู่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีแบบไล่รถลงสนามนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้แบบรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยครับ
มีรถวิ่งสนามด้วย ก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่วิ่งสนามเดี๋ยวไปดูกันว่าเอาคันไหนไปวิ่งคะช่างโก้
ครับผม
ไป โอ้เปิดมาถึงถ้วยรางวัล นี่นะยังไม่พอนู่นเรียงเป็นกระตับอยู่ด้านบน เห็นปะ กล้องส่องไปเลยโน่นถ้วยรางวัลเรียงเป็นกระตับถ้วยรางวัลการันตีผลงานอยู่แล้วมา
ครับผม
คันนี้เป็นรถลงสนาม
ใช่ครับ
คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะที่วิ่ง
อันนี้ส่วนมากคันนี้จะวิ่งอยู่เป็น 1.9 โบเดิม
1.9 โบเดิม
ครับ
แล้วก็วิ่งเวลาที่ทำไปล่าสุด
ถ้าเป็นโบเดิมจริงๆที่ไม่ได้โมอะไรเลยเปลี่ยนแค่กระป๋องก็เวลาดีสุด201เมตร 8.5 402 เมตรวิ่งอยู่
201 เมตร
13.6
13.6 ถือว่า
ครับ
เร็วในรถบ้านโบเดิมนะคะอันนี้คันนี้ทำอะไรบ้างคะนี่
ก็ไล่ข้างเต็มครับ คือเครื่องเดิมไล่ข้างเต็ม อะไรเงี้ยครับทั่วๆไปเหมือนที่ทำให้ลูกค้าเลย
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้ารถบ้านจะมาทำก็ step นี้ได้เลยสเต็ปใช้งานด้วย
ใช่ครับ ครับผม
สเต็ปใช้งานวิ่งบนถนน อันนี้จะเป็นตัวหัวเดี่ยวสปาร์คอีซูซุนะคะ
ครับ
มาเดี๋ยวช่างโก้ แนะนำคันนี้ให้หน่อย
ก็คันนี้ก็ จะมีไล่ข้างเต็มนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็น โมเดิม
โมเดิม
โบเดิม modify แล้ว
ค่ะ
ครับคือเสื้อกลางเดิมฝาหน้าเดิมโครงหลังเดิม ซ้อมเมื่อคืนล่าสุด201เมตรวิ่งอยู่ 7.8 402 เมตรวิ่งอยู่ 12.4 ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ว่างเลยมีงานแข่งไปแข่งที่ไหนคะช่าง
ใช่ครับ ก็ของ5ครับอาทิตย์นี้
ไปแข่งที่คลอง 5 อาทิตย์นี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นงานของ
บอลบุ๊ก
บันบุ๊ก
ครับ
ก็ฝากติดตามวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะของผลงานอู่ช่างโก้วันพรุ่งนี้แล้วก็ปะเดี๋ยวเราไปดูตัวถ้วย
ครับผม
ถ้าให้พูดงานจำได้ไหมว่าได้จากงานไหนนะเดี๋ยวให้ช่างโก้แนะนำถ้วยที่ได้มาเพราะถ้วยยังใหม่เอี่ยมกริ้งอยู่เลยนะคะได้จากงานไหนประเภทอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะช่าง
ครับ ก็จะมีจากงาน ครั้งแม็กพระราม2นะครับผมจะได้ที่1รุ่น 1.9 โบเดิมมานะครับได้ที่1แล้วก็ได้ Max Speed ด้วย นะครับแล้วก็งาน JB Dyno ก็ได้ที่1ครับแล้วก็ได้ งานนี้รู้สึกว่าจะได้ที่1อย่างเดียว เราก็จะมีงานนิโตะ
นานิโตะ
เมื่อ2ปีที่แล้วครับได้ที่1เหมือนกัน
วินเนอร์
แล้วก็งาน
คันนี้เลยใช่ไหมคะคัน
ใช่ครับคันนี้เลย
นี้ที่ทำรางวัลมาทำชื่อเสียงมาเลย
ครับเราก็จะมีงาน Red Fast นะครับ งานของพี่อาร์ม นะครับก็ส่วนมากก็จะได้ที่1 1.9 โบเดิม นะครับเราก็จะมีบ่อยๆเลยก็จะมีงานบางซ้อน200 เมตร400 เมตรก็ได้ที่1ครับส่วนมากโบเดิมจะได้ที่1หมดเลย ครับ
โอเครายละเอียดคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูคันข้างๆกันดีกว่าอู่ช่างโก้ อันนี้เหมือนกันมาอันนี้เป็นเจ้าของนะคะเจ้าของรถนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อโกนะครับครับผม ทำรถที่อู่ช่างโก้ครับก็สเต็ป ขับเล่นธรรมดาครับผมใช้งานครับผม
ทำอะไรไปบ้างคะ
ก็มีสเต็ปใช้งานเทอร์โบคาร์ท ธรรมดาครับผม remap ครับ ก็จะมีหลักๆก็แต่งภายนอกครับผม เน้นจอดครับก็จะมีพวกฝากระโปรง แก้ม ประตูแล้วก็ฝาท้ายครับ ก็จะมีแปลงหน้านิดหน่อยครับผม โดยรวมประมาณนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูคันฟ้าอีกคันหนึ่งคันนี้ก็เพิ่งเอามาทำวันนี้ใช่ไหมคะป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เขาลูกค้ามาทำอะไรบ้างคะช่าง
ก็อันนี้ก็จะมีเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วก็ จูนเก็บจูนอะไรเงี้ยครับ คันนี้ก็
รถบ้าน
รถบ้านไล่ข้างเหมือนกันส่วนมากก็จะมีรถบ้านไล่ข้างครับ
รถบ้านใช้งานแต่ไร้ข้าง แต่โซนอมตะนี่คือถ้ารถบ้านคือมาที่ช่างได้เลยเพราะว่าโซนนี้ช่างดังในรถบ้านเทอร์โบเดิมมากเลยนะที่ได้ยินกระแสอะค่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่ารุ่นใหญ่ๆเรา ไปไม่ถึงหมายความว่างบไปไม่ถึง ครับ เราเอาแบบว่า พนักงานทั่วไปสามารถจับต้องได้อะไรเงี้ยครับ
พนักงานโรงงาน ราคาจับต้องได้
ออกมาก็มา remap แก้วาล์วอุด EGR เปลี่ยนกระป๋อง wastegate อะไรอย่างเงี้ยครับ
สเต็ปใช้งานอยู่แล้ว
ประมาณนั้น
มาอันนี้ลูกน้องทำอะไรกันอยู่คะข้างหลัง
อันนี้ก็ งานเครื่องครับ
งานเครื่องอันนี้มีทำเครื่องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนมากก็ทำเครื่องด้วย แต่ก็จะเป็นเน้นเป็น อีซูซุซะมากกว่าครับอีซูซุเลย
อีซูโดยตรงเลย
ใช่ อันนี้เครื่องพังมา อันนี้ลูกค้าจบงบ 70,000
งบ 70,000
ครับทำลูกทำอะไร
ให้ทำเครื่อง
ข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยทำหมดเลยครับ
เดี๋ยวเรามาสอบถามราคากันดีกว่าสำหรับเราดูมาตลอดทั้งคลิปแล้วทีเนี้ยเราอยากสอบถามราคาว่า ราคาตัวไหนยังไงบ้าง remap เท่าไหร่แก้วาล์วเท่าไหร่อะไรยังไงค่ะช่างมีเป็นโปรโมชั่นตัวไหนบ้างแนะนำ
ครับ ก็โปรโมชั่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ 4,500 4,500 นี่ก็จะเป็น step เริ่มต้นก็จะมี remap กระป๋อง wastegate ทำท้ายราง ครับ จะอยู่ที่ 4,500 แล้วก็จะเป็นโปรโมชั่น 8,000 8,000 ก็จะมี remap กระป๋อง wastegate ท้ายราง แล้วก็แก้วาล์ว
แก้วาล์วด้วยครบเลยหูยแก้วาล์วด้วยนะทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็ จะมีโปร 10,000 บาท ก็จะมี remap กระป๋อง wastegate ทำท้ายราง แก้วาล์วอุด EGR วัด boost เซตเนี้ยผมว่าคุ้ม step เริ่มต้นก็คือแบบจบเลย
เส้นนี้ ใน 10,000
ใช่ครับ
จบเลยก็คือคนโรงงานถ้าจะเท่าที่ฟี่ฟังและแนะนำนะก็จะเซต 10,000 จบกว่า
ใช่ครับ
แถมวัดบูธที่แบบว่าเป็นตัววัด ค่าของอันนี้ด้วย
ใช่
แล้วช่างมีอะไรแนะนำอีกคะตรงนี้ในส่วนตรงนี้
ก็ถ้าเป็น โปรโมชั่นอื่นๆอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าทำแบบหลายๆอย่าง เช่นพวกเทอร์โบพวกอะไรพวกเนี้ย ก็จะแบบจูน remap แบบ ลดราคาลงไปให้อะไรพวกเนี้ยครับ คือมันจะแบบไม่ได้คิดเต็มราคาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ คือทำหลายๆอย่างก็สามารถ
แล้วสมมติคนที่จูนออกไปแล้วอยากมาจูนเพิ่มจูนใหม่เงี้ยต้องเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ลดหย่อนให้ได้ ถ้าทำกับผม remap กับผมไป step ไหนนะครับรถทำมาแบบไหนก็คือจะไม่เสียตังค์เพิ่มเลย จูนเก็บจูนแก้ให้ฟรีตลอดครับ
ฟรีตลอดชีพ
ใช่ครับ นอกจากว่าลูกค้าไป
ค่ายอื่น
remap ที่ผมไปแล้วใส่เทอร์โบที่อื่นมาให้ผมจูน ผมคิด 300 500 800 ไม่เกินนี้ครับ
อ๋อราคาไม่แรงแล้วถ้าเกิดสมมติจากค่ายอื่นย้ายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากค่ายอื่นย้ายมาคือผมต้องบอกเลยว่าผมคิดเต็มราคาแต่ว่าดูแลให้เหมือนเดิม
อ๋อ เป็นราคาเต็มแต่ว่าดูแลเหมือนกันตลอดชีพด้วยเหมือนกันก็เหมือนเราเป็นลูกค้าเราเราดูแลมาเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ประมาณนี้แล้วมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือทำอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับรถบ้านรถอะไรเงี้ยครับผมทำหมดเลย
งานเล็กน้อย ชุดอุปกรณ์แต่งอะไรอย่างนี้ช่างมีไหม
มีครับมีทุกอย่าง
มีชุดอุปกรณ์แต่งด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยว
ใช่ครับ
ฝากเฟซกับเบอร์โทรให้ติดต่อหน่อยค่ะ
ครับเฟซก็ Facebook ครับอู่ช่างโก้ชลบุรีนะครับแล้วก็เบอร์โทรก็0634373883ครับ
แล้วก็ TikTok มีไหมคะ TikTok เล่นด้วยไหม
TikTok มีครับแต่ว่า TikTok ไม่ค่อยได้อัปเดตไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อแต่ก็มี TikTok มีผลงานได้เห็นอยู่ทาง TikTok นะคะแล้วก็
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจะติดตามผลงานเลยก็ไปที่ทางเฟซเพราะว่าจะลงผลงานไว้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็โพสต์ประมาณนี้โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณอู่ช่างโก้มากค่ะที่ให้เซลล์นิวแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
Golfza มารีวิววันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับ